Fortuner Legender เข้ามาใหม่ สองจุดสี่ คันนี้ขับเคลื่อน สอง ล้อ Black Top ครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ ห้าถึงหก แสน มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อย คันนี้จะบอกว่าเกรด A นะฮะ น้อยไปสำหรับเขา เรียกได้ว่าพรีเมียมดีกว่านะฮะ เกรดพรีเมียมเลยนะครับ ช่องไฟต่างๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไม่มีรอยบุบเลยสักนิด มีตำหนิเล็กน้อยแบบเล็กน้อยมากๆนะครับ กระจกครับรอบคันบาบานเดิมทุกคันนะฮะ และสีสวยมากๆนะฮะ สีเดิมแบบนี้ รถสวยๆแบบนี้น่าใช้มาก สนใจคันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะที่สนใจ Fortuner มือสอง มิว เอ็กซ์ มือสองนะครับ วันนี้อยู่ในช่องปาน Fortuner มิว เอ็กซ์ มือสองฮะอยู่กับผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ รีวิวเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่ครับ เป็นตัว top top เลยนะฮะ Fortuner สองจุดสี่ Legender ขับเคลื่อน สอง ล้อ ตัวนี้ได้เป็นหลังคาดำ Black Top มาให้แล้วนะครับ สีขาวมุก ทะเบียน ห้าสามหกสาม ทะเบียนสวยด้วย วันนี้เอามาให้รับชมครับ คันนี้สภาพสวยเกรด A ยังน้อยไปสำหรับเขาครับ นี่คือเกรดพรีเมียมนะฮะ ใครที่มองหา Fortuner ไว้ใช้งานสักคันครับ แล้วอยากได้รถที่เป็นตัวรุ่น top top เนาะนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ได้เป็น Legender ครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้แล้วรอบคันครับ ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะ ในเรื่องของหลังคาสีดำนี่ฮะ ตัวเนี้ยไม่ได้พ่นสีมาอ่ะไม่ได้ติดสติกเกอร์มานะ พ่นสีมาแล้วนะครับ ในเรื่องของด้านข้างนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือช่องไฟต่างๆระนาบเดียวกันนี่คือรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ ด้านหลังไฟไม่มีแตกนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึง ห้า จุด และที่สำคัญรุ่นนี้มี kick sensor มาให้แล้ว ใครมองหาหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เหมือนกันนะฮะ ก่อนเข้ามาครับโทรหาผมก่อน ผมจะได้อยู่รอต้อนรับพี่ๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าพี่ไม่โทรหาผมเนี่ย พี่โทรเข้าส่วนกลาง พี่อาจจะได้เซลล์ที่ไม่ได้รู้สเปครถนะฮะ เพราะเขาไม่ได้รีวิวรถเป็นประจำ เขารอรับเบอร์จากส่วนกลาง ตัวผมนะฮะหาเคสเองโดยการถ่ายรีวิวแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว วันหนึ่งตกแล้ว สามถึงสี่ คลิปนะฮะ ก็จะรู้เรื่องสเปครถ เพราะว่าก่อนถ่ายคลิปผมจะไปหาข้อมูลตัวรถมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมอยู่แล้ว ถ้าพี่อยากได้เซลล์ที่รู้สเปครถนะครับ แล้วก็รู้แคมเปญนะฮะ แม่นแคมเปญ พี่โทรหาผมได้เลยครับ หยิบมือถือนะฮะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ไม่ต้องลุ้นครับนะฮะ ถ้าโทรเข้าส่วนกลางฮะ เซลล์มี สี่สิบ คน เขากระจายเบอร์ให้กับเซลล์ที่รอรับเบอร์อย่างเดียวนะครับ เซลล์อ่าอย่างเซลล์อย่างผมเนี่ยคือถ่ายคลิป แล้วก็หา lead เองเป็นประจำนะฮะ ค่อนข้างแม่นสเปคนะฮะ เข้าเรื่องกัน คันนี้นะครับ Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ นะครับ Black Top นะฮะ ได้ในเรื่องของสีขาวมุกหลังคาดำนั่นคือ Black Top แล้วนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ครบ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้มา สอง จุด มาดูรายละเอียดตัวรถโครงสร้างตัวถังกันนะฮะ ในเรื่องของฝากระโปรงหน้าครับ เห็นไหมสีบางเดิมนะฮะ เข้าไปสีบางเดิมเลยนะครับผมเหลี่ยมสันคมไม่มีบุบ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ มีไฟเลี้ยวไฟเอ่อมีไฟ daytime อยู่ในโคมนะครับ แล้วก็โคมไฟเนี่ยใส่ปิ๊ง ไฟ daytime จะประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมเส้นสาย ตัวเนี้ยโคมไฟใสไม่แตกไม่ร้าวนะฮะมีลอนคลื่นเห็นไหมตรงกระจังหน้านี่คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมแล้วก็กล้องด้านหน้านะฮะตรงเนี้ย ตัวนี้ก็มีมาให้แล้ว ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกที่อยู่ตรงกลางนะครับ จุดเชื่อมต่อโอ้โหคันนี้สวยจริงนะครับ บอกเลยว่าเกรดพรีเมียมจริงๆ จุดเชื่อมต่อนะฮะแนบชิดสนิทครับไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงามาให้แบบนี้นะครับร่องลึกเป็นสีเทานะร่องลึกเป็นสีเทาดำนะนะฮะแล้วก็บนถัดมาด้านบนอีกทีหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของกระจกด้านหน้าครับตัวนี้ได้ในเรื่องของกระจกแท้เดิมโรงงานครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนภาษงภาษีเดี๋ยวผมต่อให้นะครับกันศาสตร์มีให้รอบคันครับคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวและกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับบนหลังคาครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ได้เป็นโทนสีดำเลยตัวนี้จะเป็นดำเงานะไม่ใช่ดำด้านนะครับปกติอ่าถ้าเป็น ที อาร์ ดี มันจะเป็นดำด้านแต่ถ้าเป็น Legender เนี่ยมันจะเป็นดำเงาแบบนี้เลยนะครับกระจกด้านข้างครับเห็นไหมฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนนี่คือเดิมโรงงานนะครับเปิดเข้ามาด้านในครับมือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมแล้วก็เป็น keyless นะแล้วก็เหลี่ยมสันตรงประตูไม่มีบุบเปิดเข้ามาด้านในครับด้านในออกแบบเป็นโทนสีดำสลับสีแดงแบบนี้ครับเป็นสีทรงสปอร์ตแน่นอนครับสำหรับตัวนี้คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกผิวเรียบครับทำความสะอาดได้ง่ายนะฮะคอนโซลกลางนะครับตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของภาษีนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมต่อให้นะนะครับตรงนี้ช่องเก็บ cool box เก็บอุณหภูมิความเย็นนะครับหน้าจอ touchscreen นะฮะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Air Auto มาให้นะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น Wireless Charger ครับมีช่องวางแก้วให้สองช่อง Eco Mode Power Mode มีให้หมดเลยระบบการลื่นไถลและที่สำคัญเกียร์ออโต้มี Sequential Shift บวกลบนะฮะหรือ Manual Mode นั่นเองครับเบาะหนังสีดำครับฝั่งนี้โอ้โหไม่ต้องไปชงแล้วนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วแต่ฝั่งนู้นน่าจะต้องเก็บงานหน่อยเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้โครงสร้างครับนะฮะดูเม็ดองเม็ดอาร์คครับแกะให้ดูเลยนะครับเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นี่คือสภาพเดิมๆรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะถ้าตรวจพบเจอนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะรับซื้อคืนเต็มจำนวนเอารถมาจอดที่หน้าเพชรยนต์ได้เลยครับคุณดูหัวน็อตนะฮะทุกจุดเลยนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนี่เป็นการบ่งบอกว่ารถที่เพชรยนต์คัดเกรดพรีเมียมมานะครับโตโยต้าชัดเจนนะครับโตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะฮะเปิดเข้ามาด้านในครับนะฮะช่องไฟต่างๆนะหัวเข่าเนี่ยไม่มีชนแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับหัวเข่าไม่มีชนแน่นอนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะโหตัวนี้คือแบบ เบาะกลางเนี่ยนั่งได้เลยนะครับหัวเข่าแบบนอนได้เลยนะเบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วแล้วก็ที่พักแขนนะครับในเรื่องของบนหลังคาครับได้ออกแบบเป็นโทนสีดำมาแล้วนะฮะนะไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะครับแล้วก็โครงสร้างเริ่มนะครับให้ดูนะครับนี่โครงสร้างเดิมๆครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยแบบนี้นะครับรถสภาพเดิมจริงนะแผงประตูออกแบบเป็นโทนสีดำสลับสีแดงแบบนี้จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ครับล้อแม็กด้านหลังไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาครับแล้วก็กระจกตรงเขาเรียกว่ามุมอับเนาะเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกมุมอับนะนะนี่เห็นไหมฮะ กระจกแท้นะครับ บนหลังคาตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้วครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้แล้วนะนี่ แล้วก็กระจกด้านหลังครับ แท้เดิมโรงงาน ไฟท้ายได้เป็น Full แอล อี ดี Light Guiding ครับ เส้นสายมันจะเป็นอย่างนี้นะตามไฟสีแดงเลยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของคาดเอวคำว่า Fortuner มาให้แล้วชัดเจน ทะเบียนสวยพี่ได้ทะเบียนนี้เลยนะโลโก้ Legender ครับนะฮะแล้วไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง สอง จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้จะมียางอะไหล่นะฮะ แล้วก็คุณดูนะครับ ไม่มีสนิมขึ้นนะฮะ ไม่มีโดนสนิม โดนนิดหน่อยตรงนี้นะฮะ นี่คือ น่าจะโดนหินมานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้แบบเนี้ยบเลยนะครับ แล้วมีเซ็นเซอร์ให้ ห้า จุดที่สำคัญมี kick sensor นะ ตัวนี้มีกล้องถอยให้เรียบร้อย เปิดฝาท้ายด้วยมือสัมผัสแบบนี้ครับนะฮะ ดูด้านในกันนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของโช้คเนี่ยฮะ ขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็มีนี่เห็นไหมฮะ ตัวนี้หัวน็อตทุกจุดครับ จุดเชื่อมต่อระหว่างฝาท้ายกับโครงสร้างรถนะฮะ ไม่มีรอยถอด เท่ากับว่าคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับ ในเรื่องของตรงตะเข็บต่างๆ ไม่มีสนิมขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่มีสนิมขึ้นแบบนี้นะฮะ ใครสนใจนะฮะ รีบติดต่อมานะครับ ติดต่อมาหยิบมือถือขึ้นมาครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยนะนะครับ แล้วด้านข้างตรงนี้นะครับ ในเรื่องของจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดสนิทแบบนี้ครับ ไม่อ้านะฮะโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถไม่มีบุบครับล้อแม็กด้านหลังฮะไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนครับ กระจกนะฮะตรงนี้เดิมนะครับ เดิมเลยโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ ทุกจุดนะครับ นี่กระจกรอบคันเนี่ยเดิมนะทุกบานแน่นอนนะครับ ด้านในครับก็โทนสวยแบบนี้นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนี่ฮะสปอตเมดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะครับ นี่คือโครงสร้างเดิมนะนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นครับ ในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง ไม่ใช้งานผมว่าคุ้มค่านะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะฮะคุ้มๆเลยนะครับ แผงปัดลบกระจกครับ เป็นออโต้สี่บานมาให้แล้วนะฮะ แล้วก็มี central lock ปุ่มล็อกกระจก ปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจก Engine Start ครับ มีมาให้ ปุ่มเปิดฝาท้ายจากด้านในสามารถกดล็อกได้นะ ไม่ต้องใช้ kick sensor ก็ได้ ปิดเซ็นเซอร์รอบคันได้ครับ เปิดฝากระโปรงหน้าครับ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะฮะ แป้นเบรกคุณดู โอ้โห นะฮะ ยังใช้งานได้ยาวๆนะครับเบาะเนี่ย ด้านนี้น่าจะต้องเอาไปชงนะมันยุบตัวนิดนึง เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน น้ำปัดเรือนไมล์ครับ เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์เนาะ เรื่องของ Fortuner ครับ มันจะเป็น เอ็ม ไอ ดี แบบนี้เนาะ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี หรือหน้าปัดเรือนไมล์มีกราฟิกโชว์ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ อุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ และที่สำคัญพวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำ เพิ่มเสียงลดเสียงครับ สั่งงานด้วยเสียงครับ เป็นปุ่ม multifunction ในพวงมาลัยนะครับ นี่ลดเสียงกดค้างไปเลยนะครับ กดโหมดต่างๆได้นะครับ รับสายวางสาย ตรงนี้จะเป็น cruise control แบบก้าน ตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของปุ่ม multifunction ในหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะฮะ เราสามารถเชื่อมต่อครับ เป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้ หรือจะเป็น Bluetooth นี่คือ Android Auto นะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็น Apple CarPlay นะฮะ สามารถดู map ได้นะครับถัดมาด้านล่างก็จะเป็น Air Digital Auto ครับ แต่ว่าอุณหภูมิรวมนะฮะ ก็จะมีช่อง Wireless Charger ครับ ชาร์จมือถือไร้สายตรงนี้ได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ครับ Sequential Shift มีให้ครบครับ เสา A ด้วยความเป็นสีดำ ได้ทรงสปอร์ตนะฮะ มีแอร์แบ็กอยู่ในเสานะครับ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยขั้นสูงของเขามาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้กระจกมองหลังครับ ตัดแสงอัตโนมัตินะนะฮะม่านบังแดดครับ มีไฟส่องให้ มีกระจกส่องให้แบบนี้เลยโพสรถสวยพร้อมใช้งานครับ สนใจคันนี้ครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนที่พี่จะเข้ามานะฮะ โทรหาผมก่อนนะ อยากให้ผมดูแลโทรหาผม ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางนะครับ เขาจะส่งเบอร์พี่เนี่ยให้กับเซลล์ที่ไม่ได้รีวิวรถประจำนะฮะ ในเรื่องของการรีวิวรถประจำครับผมค่อนข้างที่จะรู้ข้อมูลสเปครถแบบชัดเจนนะครับ และรู้ลึกรู้จริงผมสามารถอธิบายและตอบโจทย์พี่ได้ ลูกค้าผมนะฮะโทรเข้าส่วนกลางเขาเรียกว่าลูกค้าคนอื่นแล้วแหละนะครับ แต่เขาเป็น เอฟ ซี ผมก็ดูคลิปผมมานะฮะ แล้วเขาก็โทรเข้าส่วนกลางพี่ พอโทรเข้าส่วนกลางเสร็จปุ๊บไปซื้อกับเซลล์อีกคนนึงนะฮะ แต่ว่าให้ผมไปในเรื่องของอธิบายตัวรถนะครับ อธิบายตัวรถให้นะครับ เพราะว่าเซลล์ที่ว่าเขาขายให้ตอนนั้นน่ะ คือเขาไม่สามารถอธิบายตัวรถได้นะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะในเรื่องของการรีวิวรถเป็นประจำผมค่อนข้างที่จะแม่นสเปค สนใจหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ก็มาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันนะฮะ เป็นเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สวยมากนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องรั่วไหลครับ และไม่มีฝุ่นเลย นี่คือภาพและสภาพแรกเข้า ผมยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะนะครับ เครื่องยนต์นะฮะสภาพสวยไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหน สนิมไม่มีขึ้นครับ และที่สำคัญไม่เคยจมน้ำมานะ สภาพเกรดพรีเมียมนะครับ เกรด A ยังน้อยไปนะ อย่างที่แจ้ง แผ่นเพจผมเช็คดูแล้วนะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับ แผ่นเพจตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนะฮะซื้อรถกับผม ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ ผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้นะครับ แล้วดูหัวน็อตทุกจุดนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ น็อตเดิมทุกจุดเลยนะครับ น็อตเดิมทุกจุดนะครับ ในเรื่องของหัวน็อตทุกจุดในห้องเครื่องนะครับ เดิมทุกจุดไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับนะฮะ สภาพดีมาก เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ครับ <coughs> ขออภัยนะฮะ ในเรื่องของแบตเตอรี่เช่นกันครับ เดี๋ยวเช็ค ซี ซี เอ ให้ ถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ แต่ถ้าถึง เดี๋ยวผมรับประกันให้ทั้งหมด สาม เดือนนะครับ ในเรื่องของฝากระโปรงหน้าครับ นี่เห็นไหมฮะ ในเรื่องของหัวน็อตทุกจุดครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดสนิทแบบนี้ครับ ไม่อ้า แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไข ทั้งด้านบนและด้านล่างนะฮะ แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาครับ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานฮะนะฮะ นี่ซื้อรถกับคนดูรถเป็นนะฮะ ยังไงก็คุ้มนะฮะ หัวน็อตนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ไฟแท้เดิมนะฮะ ต้องเป็นของไทยโคยโตะเท่านั้น คานบนหม้อน้ำนะฮะ ไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ สภาพสวยมากนะครับ สภาพสวยใหม่ นี่เห็นไหมฮะ ไทยโคยโตะครับนะครับ หัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยนะ ทั้งด้านบนและด้านล่าง และที่สำคัญเห็นไหมฮะ โลโก้โตโยต้าชัดเจน เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวครับ ซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบ รูระบายอากาศ รูระบายความร้อน สักหลาดกันความร้อน ป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบ นี่คือสภาพแรกเข้า รถสวยพร้อมใช้นะครับ สนใจนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับ แอดไลน์มาได้นะ ก่อนจะเข้ามาโทรหาผมก่อนนะครับ ถ้าอยากได้คนแม่นสเปค แล้วก็แม่นแคมเปญนะครับ รับรองว่าแคมเปญดีๆเนี่ยฮะผมจัดให้พี่ได้นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Fortuner นะฮะ Legender สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อครับ ปี ยี่สิบเอ็ด จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง ราคาขายนะฮะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ ห้าแสน บาท ได้สีขาวมุกหลังคาสีดำแบบนี้ ไมล์แสนกับอีก หมื่น กิโลเท่านั้นนะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท สนใจนะครับ รีบเข้ามาดูนะครับ หรือถ้าใครดูจบนะฮะ รีบร้อนรนกลัวติดจองนะฮะ พี่โทรหาผมได้ ผมรับจองออนไลน์นะครับ มีใบเสร็จให้นะฮะ แล้วก็มีใบเซอร์การตรวจรถให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการครับ รับรองว่ามั่นใจ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของโครงสร้างคันนี้ คันนี้รถสวยพร้อมใช้งานมากๆนะครับ สนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับ คุณดูด้านหลังช่องไฟต่างๆนี่ให้เชิญพาดูอีกรอบนึงเลยนะนะครับ เพราะรถมันสวยจริงนะครับ คุณดูเห็นไหมกระจกเดิมทุกบานแบบนี้ก็คือแบบหายากมากๆนะ ปกติแล้วนะครับ กระจกบานหน้าจะไม่แท้จะไม่เดิมนะครับ แต่คันนี้ยังเดิมอยู่นะฮะ ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ